เปลี่ยนขาลงเป็นขาขึ้นให้ทำสามวิธีนี้ ช่วงนี้โค้ชเยียเนี่ยได้โค้ชให้หลายๆคนเลยมีปัญหาเรื่องของสถานการณ์ที่ไม่ได้ทำงานเครียดได้รับผลกระทบจากวิกฤตตอนนี้ เทคนิคข้อแรกเลยที่โค้ชเยียใช้แล้วเงินเข้าทันที คือคุยกับคนมากขึ้น เปลี่ยนขาลงเป็นขาขึ้นของเราได้ค่ะ ตอนที่โค้ชเยียอยู่ในยุคเฟื่องฟูเนาะเราไม่ได้คุยกับใครเลยอะแต่พอมีวิกฤตเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะโค้ชเยีย direct message ตัวย่อเรียกว่า ดี เอ็ม ช่วงวิกฤตอะทำให้โค้ชเยียเจอคำเนี้ยคำมหัศจรรย์คำเนี้ยเปลี่ยนชีวิตโค้ชเยียเลยค่ะทุกคน หนึ่ง ยอดขายเพิ่มมากขึ้น พอเราทักไปคุยกับคนอะกลับกลายเป็นว่าคนที่รอความช่วยเหลือเขาขอบคุณเราอะแล้วโค้ชเยียก็ไปแชร์เรื่องนี้ให้กับเพื่อน แล้วเพื่อนก็ทำเพื่อนเขาก็มีขายของอะไรของเขาอะแล้วเขาก็ใช้ ดี เอ็ม เนี่ยค่ะพลิกธุรกิจของเขาไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นโค้ชหรือว่าเป็นใครลองนึกถึงภาพแบบนี้เวลาที่เราอ่ะมีอะไรดีๆเราก็จะบอกต่อกับเพื่อนใช่ไหมคะนั่นแหละเป็นคนที่เราอ่ะอยากจะแบ่งปันอารมณ์ตรงนั้นแหละไม่ใช่อารมณ์โค้ชครูอาจารย์หรือเป็นอารมณ์แบบเฮ้ยเราเด่นเราดังหรือเราเป็น expert แต่เป็นอารมณ์ที่เพื่อนอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนเราส่งข้อความไปหาเขาอะหลายๆคนอะโค้ชเยียเป็นเพื่อนกันใน Facebook อะไม่เคยคุยกันเลยนะคะเรามีแต่มาเม้นใต้ไลฟ์หรือว่ามาเม้นใต้โพสต์รูปชุดบิกินี่บ้างรูปออกกำลังกายบ้างรูปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่บ้างพอวิกฤตแบบเนี้ยทำให้โค้ชเยียออกไปไหนไม่ได้เราอะได้นิ่งกับตัวเองอะไรที่มันสำคัญที่สุดอ๋อก็คือความสัมพันธ์ความสัมพันธ์สำคัญที่สุดพอเรามีความสัมพันธ์ดีอ่ะการเงินมันก็เลยเข้ามาทำให้โค้ชเยียเนี่ยขายเซรั่มขายแปรงฟันไฟฟ้าขาย essential oil ขายคอร์สเรียนขายที่ดินคือมันขายได้ไปหมดเลยอะวิกฤตที่เราออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหมแล้วเราก็อยู่กับมือถืออะแทนที่เราจะแบบเลื่อนแต่โพสต์ดูโพสต์จะดีกว่าไหมถ้าเราส่งข้อความไปหาเขาไปพูดคุยกับเขาให้กำลังใจเขาถามข่าวข่าวเขาแล้วก็ตัวเราเองมีอะไรเราก็มีหน้าที่บอกเขาลองถามเขาดูว่าเขามีปัญหาอะไรไหมแล้วก็เราช่วยอะไรเขาได้บ้างเรามีสินค้าอะไรที่ตอบโจทย์เขาได้บ้างหรือขออนุญาตแนะนำเขาได้ไหมอันนี้เป็นสิ่งที่โค้ชเยียทำนะคะ <laughs> หลายๆคนก็ได้ ดี เอ็ม จากโค้ชเยียคุณตัวเองอ่ะที่เราตัดสินใจทำอ่ะคือหลายๆคนอ่ะเขารู้สึกดีขึ้นเขารู้สึกมีความหวังมากขึ้นเขาได้รับพลังความมั่นใจจากโค้ชเยียเออมาคิดว่าจริงๆเราน่าจะทำแบบนี้ตั้งนานแล้วนะในเมื่อมันดีกับตัวเราวันนี้โค้ชเยียก็เลยมาแชร์ให้อยากจะให้ทุกคนนะคะลองไป ดี เอ็ม กับคนที่เรารักเขาและคนที่ไม่เคยมีโอกาสได้คุยกันแบบจริงๆจังๆได้ถามสารทุกข์สุขดิบกันน่ะลองไปทำดูเนาะเราอ่ะมีหน้าที่แค่บอกเขาว่าของของเราอ่ะดียังไงหลังจากนั้นน่ะเขาจะเป็นคนตัดสินเองว่ามันช่วยเขาได้ไหมมันเหมาะกับเขาไหมเขาต้องการมันไหม เรามีหน้าที่พูดให้เขาเห็นภาพว่าของของเราอ่ะมันช่วยเขาได้ยังไง เทคนิคข้อที่สองง่ายๆสบายๆดู ช่วงนี้มันเป็นช่วงวิกฤตใช่ไหมหลายๆคนก็อยากจะแบบดูอะไรที่มันผ่อนคลายคลายเครียดแบบเนี้ยมันก็ต้องเริ่มมาจากตัวเราก่อนใช่ไหมคะอะไรที่มันง่ายๆที่ตัวเราเองอ่ะคิดว่ามันง่ายแล้วมันสบายเราก็ลองทำดูอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นโค้ชเยียเองเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดทุกคนเห็นว่าโค้ชเยียเนี่ยจะไลฟ์แบบง่ายมากๆคือไม่แต่งหน้าเลยไม่ได้มีฉากไม่ได้เซตฉากไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยนะกลับกลายเป็นว่าพอเราไลฟ์ง่ายๆอ่ะมันทำให้เราทำได้บ่อยขึ้นซึ่งโค้ชเยียเนี่ยก็ทำมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะฝึกให้ตัวเราอ่ะทำอะไรได้อย่างง่ายๆอนุญาตตัวเองให้ทำอะไรได้อย่างง่ายๆเชื่อไหมคะว่าสิ่งที่เราติดขัดอยู่ดีๆเราจะแบบเฮ้ยในที่สุดเราก็ทำมาแล้วเว้ยในที่สุดเราก็สำเร็จแล้ว ตอนแรกเนี่ยโค้ชเยียบอกโอ้โหไลฟ์ฉันเนี่ยจะต้องอลังการไลฟ์ฉันจะต้องอลังการทุกไลฟ์ปรากฏว่ากูไลฟ์ไปเหนื่อยไป <laughs> นั่งทำสคริปต์นั่งทำสไลด์บางไลฟ์อะใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยแบบนี้ก็มีนะทีเนี้ยโค้ชเยียก็เลยอนุญาตให้ตัวเองเกิด flow เกิดขึ้นบ้างอย่างเช่นว่าไลฟ์ครั้งเนี้ยหัวข้อยังไม่ได้คิดเลยอะ <laughs> เออบอกให้เลยหัวข้อไม่ได้คิดเลยเพิ่งมาคิดเมื่อกี้คิดแค่ว่าไลฟ์เนี้ยเราจะให้ประโยชน์อะไรกับผู้คนใจความสำคัญเลยนะเทคนิคข้อที่สามอารมณ์ความรู้สึกพลังงานของเราสำคัญที่สุดอารมณ์ของเราเนี่ยค่ะความรู้สึกของเราที่เราอยากจะช่วยคนอ่ะมันจะพาให้เราอ่ะทำอย่างเช่นความรู้สึกของโค้ชเยอะว่าเออเดี๋ยวโค้ชเยอะต้องไลฟ์ละเพราะว่า โค้ชเยอะคุยกับคนเยอะมากแล้วก็หลายๆคนเนี่ยที่ติดปัญหาตอนนี้เป็นวิกฤตไม่รู้จะขึ้นมายังไงโค้ชเยอะก็เอาจับอารมณ์ตรงเนี้ยแล้วก็โอเคงั้นกูไลฟ์เลยกดจิ้มปั๊บคือมีความรู้สึกนี้อย่างเดียวเลยเสร็จปุ๊บหัวข้อมันมาเองเทคนิคมันมาเองถ้ามันแบบอารมณ์มันมาแล้วอะอารมณ์มันมาแล้วอะเราก็ต้องส่งออกไปเลยอย่างเงี้ยอยากจะให้ทุกคนลองอนุญาตให้ตัวเองได้ส่งอารมณ์แบบนี้ไปคนเราเนี่ยเขาจะรับรู้อารมณ์ความรู้สึกที่เราส่งไปให้อะเขาจะรับรู้ได้ถ้าเราเป็นคนที่ฝึกส่งอารมณ์ความรู้สึกบ่อยๆอะค่ะสิ่งที่เราจะได้เลยอะคอนเทนต์ของเราการเขียนของเรามันจะมีมวลอารมณ์อยู่ในนั้น เรื่องนี้อีกเกณฑ์วัดอารมณ์อีกพอโค้ชยังหงุดหงิดโมโหไม่ได้ดั่งใจใช่ไหมเบื่อรำคาญหงุดหงิดอยู่อารมณ์อารมณ์ที่มันดึงดูดสิ่งลบๆอะเกณฑ์วัดอารมณ์อะค่ะถ้าเราอารมณ์บวกอะสีเขียวอะเราก็จะดึงดูดสถานการณ์ดีๆขึ้นมาแต่ถ้าเราเป็นสีแดงอารมณ์ลบๆอะเราก็จะดึงดูดสถานการณ์ลบๆคือมันเหมือนกับเราก็จะ organize จัดร่างกายตัวเองให้แบบให้ให้เรื่องนั้นมันแย่อย่างเงี้ยอันเนี้ยทุกคนไป search ได้เลยนะคะเกณฑ์วัดอารมณ์เนาะมันเลยทำให้โค้ชเยียขาขึ้นมากๆตอนนี้คือโตสวนกระแสไปเลยโค้ชเยียจะให้ดูคนที่มาไลฟ์นี้ โค้ชเยียจะให้ของขวัญพิเศษกับคุณทุกคนนะคะเป็นความลับที่ทำให้ผู้หญิงคนเนี้ยบางคนบอกว่า Amazing กับโค้ชเยียมากๆทำไมถึงสร้างผลลัพธ์ได้ขนาดนี้ เดี๋ยวโค้ชเยียจะให้ดูเคล็ดลับ ไม่เคยเปิดเผยที่ไหน เอาแบบขลังๆมาเลย <laughs> เอาแบบขลังๆมาเลย เดี๋ยวจะให้ดู ถ้าทุกคนเนี่ยติดตามโค้ชเยียจะรู้อยู่แล้วว่าโค้ชเยียเนี่ยชอบอ่านหนังสือมากๆ เป็นหนังสือหายากทุกคนเขาบอกว่ามือสองแต่โค้ชเยียไม่รู้ว่ามันมือเท่าไหร่แล้วนะคะ อันนี้คือเป็นหนังสือที่แบบว่าหนังสือสร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง How to sell yourself to other โค้ชเยียเปลี่ยนชีวิตได้เพราะว่าโค้ชเยียเสพมาเยอะแล้วก็ทำเยอะ คนที่อ่านเยอะแต่ทำน้อยอ่ะ ผลลัพธ์มันก็จะต่างกับคนที่อ่านด้วยและทำเยอะด้วย ทำเยอะในที่นี้หมายถึงว่าเอาไปทดลอง อ่าอย่างเช่นหนังสือเล่มนี้นะ เขาบอกว่าจงทำตัวให้เป็นที่นิยมชมชอบตลอดชีวิต มันจะช่วยท่านให้บรรลุในสิ่งที่ท่านฝัน โดยมิได้เป็นความฝันลมๆแล้งๆ เขาก็จะถามเราว่าท่านต้องการอะไรจากชีวิต ท่านมีบางอย่างเพื่อขายแก่โลก เราทุกคนต่างเป็นคนเดินตลาด อย่าเพียงแต่ให้ดื่มทำให้กระหายเสียก่อน อ่า จะมีเทคนิคต่างๆ มากมายทั้งการขาย ทั้งการพัฒนาตัวเอง ทั้งเรื่องความสำเร็จ โค้ชจะทำอะไรบ้าง สาม อย่างสำคัญในแต่ละวัน หนึ่ง ดี เอ็ม Direct Message สอง ทำคอนเทนต์ สาม เพิ่มทักษะใหม่ๆ เพิ่มความรู้เสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ชเยียทำแต่สิ่งที่มันเป็นพลังทวีทั้งนั้นเลยอะค่ะ มันเลยทำให้ชีวิตของโค้ชเยียเนี่ยก้าวกระโดดเร็วมาก ลองนำไปทำดูนะคะ ลองเอาไปทำดูเนาะว่าเฮ้ยพอทำแล้วอะชีวิตเราตอนนี้มันเป็นขาขึ้นมาได้ยังไงบ้าง แล้วก็มาทักทายมาพูดคุยกันเนาะ มาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ แล้วก็ใครที่ลงเรียนคอร์ส Your Best Version ก็โชคดีมากๆ เพราะว่าโค้ชเยียเนี่ยจัดเป็นลำดับขั้นตอนแล้วก็ย่อยให้เรียบร้อยละ ใครที่สนใจคลาส Your Best Version ตัวโค้ชเยียเองอะเป็น best version แบบหลายหลายรอบมากอะโค้ชเยียจะได้ยินคำนี้ตลอดเวลาว่าไปทำอะไรมาทำไมเปลี่ยนไปมากเลย คนน่ะมาพูดกับโค้ชเยียเวลาที่มาเจอกันอย่างเงี้ย ตัวเราในตอนนี้เนี่ยเป็น best version ได้ในทุกๆวัน เราอะดีขึ้นได้ในทุกๆวัน ขอแค่เราดีขึ้นแค่หนึ่งอย่างอะไรก็ได้ ดีขึ้นอะไรก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยเราก็เป็นคนที่ดีขึ้นแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมคะ ถ้าดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วดีขึ้นในทุกๆวันเนี่ย สามร้อยหกสิบห้า วันก็โหเยอะแยะมากมาย คือเปลี่ยนเราแน่นอน หนึ่งปีนี้เราจะเปลี่ยนไปแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่อยากจะเห็น best version ของตัวเองว่าเฮ้ยเราจะสวยได้กว่านี้อีกเหรอวะ หรือว่าเราจะหล่อดูดีได้มากกว่านี้อีกเหรอวะ หรือว่าเฮ้ยถ้าเราฉลาดกว่านี้เราฉลาดแบบสุดๆไปเลยอย่างเงี้ยมันเป็นยังไง หรือถ้าเรารวยกว่านี้มันเป็นยังไง เราจะมาเจอกันในคลาสนี้เนาะ เพราะอย่างตัวโค้ชเยเองเนี่ยก็จากคนที่เงิน สามพัน มาเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันก็โอ้โหมีอะไรที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมาย คือถ้าเรามาเรียนรู้ในคอร์สเนี้ยค่ะ มันจะทำให้เราอ่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ในทุกๆวัน เราจะรู้ว่าอะไรที่มันเป็นคีย์ที่ทำให้เราเปลี่ยนบ้าง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นวันที่เรามีความสุข เราเห็นว่าตัวเองเนี่ย เฮ้ยทำไมกูเก่งจังวะ มันจะเป็นแบบว่า เฮ้ย เออ เราเห็นว่าเราทำอันนี้ได้ เฮ้ย เรามั่นใจ เราเอาจริงแล้วเว้ยกับเรื่องเนี้ย เอาเอามันสักตั้งดูดิ ดูดิมันจะเป็นยังไง เฮ้ย ไปให้มันสุดเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ได้ว่ะ เฮ้ย เงินเข้าว่ะ เฮ้ย เอ้ยทำไมมันโคตรมีความสุขอย่างนี้เลยอะอ่ะ มันจะอารมณ์ต่างกันเลย คนที่ self-esteem มีความนับถือตัวเองมันจะได้อารมณ์แบบนี้ทุกคน แล้วมันเกิดผลลัพธ์ ทีนี้นะ ใครที่สนใจอยากจะลงคลาส Your Best Version นะคะ มาเจอตัวคุณที่ดีที่สุด แล้วเป็นตัวคุณที่ดีที่สุดในทุกๆวัน ทุกๆวัน ทุกๆวันแบบเนี้ย โอ้โห หนึ่งปีนี้คุณจะเปลี่ยนไปเลยแน่นอนเนาะ ก็มาลงคลาสนี้นะคะ ตอนนี้นะ จากราคาเต็ม เก้าพันเก้าร้อย บาท ราคาเต็ม เก้าพันเก้าร้อย บาท ตอนนี้ราคาพิเศษมากๆ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะ ที่ Line แอด แอดโค้ชเยียนะคะ แล้วตอนนี้ลงเรียนมาแล้วนะ น่าจะเกือบร้อยละ โอ้โห โค้ชเยียเห็นเลยว่ามันจะเป็นคลาสที่แบบบันเทิงมากๆอะ <laughs> แล้วก็คลาสนี้นะ ความพิเศษมากๆเลยนะคะ ที่โค้ชเยียทำเป็นของขวัญให้ ใครที่อยากได้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แล้วก็อยากจะรักษาสิทธิ์ไว้ก็โอนขั้นต่ำ เก้าสิบเก้า บาท โอนขั้นต่ำ เก้าสิบเก้า บาท เพื่อจองราคานี้ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าโค้ชเยียเนี่ยเข้าใจเข้าใจว่าเฮ้ยถ้าใจมันมาแล้วแต่มันติดเรื่องเงินทำยังไง ก็โอนไว้ก่อน เก้าสิบเก้า บาท มีเงินก็จ่ายมาให้ครบแล้วก็ได้เข้าเรียน อยากจะให้ทุกคนไปแบบโฟโฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าติดเรื่องเงินเรื่องนี้ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยไม่มีไม่มีกำแพงละ สามารถมาเรียนได้อย่างง่ายๆสบายๆเนาะ